สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณแรมโบ้หรือว่าเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พูดถึงนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก อยากจะชวนนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หนีบอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาออกรายการโหนกระแส โดยนายเสกสกลบอกว่า คนอย่างนายสมบัติวันๆได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนบ้าง เพราะตนเองเห็นแค่ออกมาเคลื่อนไหวสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับประชาชนไม่หยุดหย่อน ตนเองมองว่าคนประเภทนี้ไม่เหมาะที่จะออกมาท้าดีเบตหรือออกรายการร่วมกับนายกเพราะนายกนั้นไม่ได้มีเวลาให้กับคนประเภทนี้ ต้องเอาเวลาที่มีอยู่ทำงานแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ให้กับบ้านกับเมืองในขณะนี้ คุณเสกสกลบอกว่าหากนายสมบัติหิวแสงอยากออกทีวีมากตนเองพร้อมที่จะไปแทนนายกในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้โดยขอให้นายสมบัตินัดวันและเวลามาตนเองพร้อมจะไปซึ่งจะเป็นวันใดก็ได้โดยที่ตนไม่ต้องหนีบใครไปด้วย เดี๋ยว เรื่องนี้เนี่ยนะบอกว่า เดี่ยวๆกันเลยดีกว่า ได้ทุกรายการทีวีหรือนายสมบัติจะเอาลูกน้องคนใหม่อย่างนายณัฐวุฒิใสยเกื้อที่มาสมัครเป็นลูกทีมคาร์ม็อบมาร่วมด้วยก็ยิ่งยินดีต้อนรับอย่างยิ่ง คุณเสกสกลยังบอกนะครับบอกว่าตนพร้อมที่จะไปออกทีวีร่วมกับนายสมบัติทุกรายการทุกช่องที่นายสมบัติอยากไป ขอให้นัดวันมาได้เลยตนเองก็อยากรู้เหมือนกันว่า คนอย่างนายสมบัติบุญงามอนงค์นั้นจะเอาอะไรมาพูดออกรายการเพราะตัวนายสมบัติเองวันๆไม่เคยทำประโยชน์อะไรเลยแล้วยังอยากจะมาดีเบตกับคนอื่น ตนเองขอเตือนว่าอย่าหิวแสงออกทีวีในตอนนี้เลยเพราะอาจจะกลายเป็นประจานตัวเองออกทีวีมากกว่า บอกเจอกันได้ทุกที่ได้ทุกเวทีเอาความจริงมาแฉกันตนไม่เคยกลัวทีวีช่องไหนรายการไหนนัดมาได้เลย นายสมบัติบก.ลายจุดมีอะไรมาท้าดีเบตกับแรมโบ้ไม่ต้องถึงมือนายกและก็อาจารย์เสรีหรอกและอย่าลืมหนีบชวนนายณัฐวุฒิมาด้วยก็แล้วกันนี่ครับคุณแรมโบ้นั้นบอกไปยังบก.ลายจุดบอกว่าไม่ต้องถึงมือนายกไม่ต้องถึงมือดร.เสรีวงษ์มณฑา เจอกับแรมโบ้ จะกล้าหรือไม่กล้า ดูต่อแล้วกันครับ ว่า บก.ลายจุดนั้นเนี่ยนะครับจะกล้า รับคำ ท้าที่คุณแรมโบ้นั้นเนี่ยได้ท้าไปหรือไม่นะครับ หรือมีดีแค่ออกมาท้าคนอื่นไปวันๆ